ทุกคนต้องกดไลค์คลิปนี้เพื่อทำให้ผมแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ ไปเลย
มึงอ่ะมันอีเหี้ยอีสัตว์อีหมัดกักเดดิปากกระเบนน้ำจืดอีผังผืดปลาไหลไฟไม่จับอีหลับไม่ตื่นอีฟืนไม่มีอีผีซาตานอีร่านจังไรไฟไม่จุกกุยอีรูดเป็นสีอีลูหีแมม
Oh, wow!
มอสอีซานตาคลอสเป็นเมนอีกุ้งเต้นเลิง
That is relatable!
โลนบักฮาโลนบักฮาโลนจ้าคุณพ่อมึงบักฮาโลน
โอ้พระเจ้าเบคอนไม่คิดเลยว่าคุณจะเป็นโฮมแลนเดอร์แบบนี้ คุณโกง ขี้โกงนี่ แล้วตอนนี้เขากำลังจะไปไหนวะเนี่ย ทุกคนเบคอนเหลี่ยมผมนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะทำต่อไปเป็นสิ่งที่เหลี่ยมกว่านะครับ เปิด ulti แม่งเลย เฮ้ยนั่นไง ว่าละ ผมว่าละเบคอนเขาต้องเหลี่ยมแบบนี้ แต่ผมเหลี่ยมกลัวครับพี่ <laughs> เหลี่ยมกลัวครับ <laughs> ไปคุยกับลากมะม่วง แตก แตกหนึ่งสวยพี่สวยนะครับทุกคน จี จี มาก แล้วในที่สุดผมก็ฆ่าโฮมแลนเดอร์ในชีวิตจริงได้แล้วนะครับดูครับ แล้วคุณก็ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ